นโมตัสสะภาควาโตอะระหะโตสามมาสามพุทธาสานโมตัสสะภะควะโตอะระหะโตสามมาสัม คาชามีทางมังสารนังคาชามีสังทังสารนังคาชามีทุติยามปีพุทธังสารนังคาชามีทุติยามปีทางมังสารนังคาชามีทุติยามปีสองทังสารนังคาชา ตติยามปิพุทธังสารนังฆาชามิตติยามปิธรรมังสารนังฆาชามิตติยามปิสังฆังสารนังฆาชามิติปิโสภาคาวา โนสุขโตโลกาวิทูอนุตโรปุริสัรรมสาริสัทธีวมโนสานังพุทโธภาคาวาติสวะคาโตภาคาวาตธรรมโมสันเทติโกอากาลิโกเอหิปัสสิก โกปาจตเวทิตาโพวิญญูเฮติสุปฏิปันโนภาค่าวะตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภาค่าวะตสาวกสังโฆญาญาปฏิปันโนภาค่าวะตสาวกสังโฆ ปติปันโนภะคะวะตสาวกสังโคยะทิทังจตาริปุริสายุคานิอัตปุริสปุคะลาเอสะภะคะวะตสาวกสัง โมนายโยทาขีนายโยอัญชลีกะรนิโยอนุตรังปุญญาขตังโรกาสาติเาหุงสา สมพิเนียมมิตาสาวุธานตังครีมีคะลงอุทิตาควรสเสนามารังธานาทิธรรมมวิธินาชิตตวามุเนนโทตันเตยชาสาภาวตุเตยชยยมคะลานิมา ตีเรกามพิโยชิตาสะาราติงโคระปนา วิตินนาชิตตวามุนนโนทวตนเตชะสาพาวตุเตชัยยมังคลานินาราคิริงขาชาวรังอติมาตาพูตังทาวาคิจากามสานีวสุทารุนันตังเมตัมภูเสกวิตินนาชิตตวามุนน โทตันเตชะสาภาวะ